อุ๊ย เป้ย ปานวาดโพสต์ตัดพ้อชีวิตด้วยประโยคเด็ด อ่านแล้วมีสะดุ้งหลังถูกโยงเป็นนางร้าย unfollow สามี และลบรูปคู่เกลี้ยง ไอจี คุณแม่ลูกสองยังสาวอย่างเป้ย ปานวาด ก็ได้ออกมาเคลียร์ข่าวลือขาเตียงหักไปแล้ว ว่าตนเองนั้นได้ unfollow สามี เพื่อรักษาหัวใจของตัวเอง แต่ประเด็นเรื่องอื่นๆไม่ขอลงรายละเอียด เพราะว่ากลัวกระทบจิตใจลูกๆและบุคคลที่สาม ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คนแห่ให้กำลังใจสาวเป้ย ปานวาดอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะล่าสุดคุณแม่คนเก่งอย่างเป้ย ปานวาดก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเพื่อระบายความในใจอีกครั้งผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวชื่อเป้ย ปานวาดเหมณี โดยข้อความที่เธอได้เขียนระบายออกมานั้นมีข้อความว่า ในโลกใบนี้ไม่มีบทเรียนที่ไหนสอนเราได้ดีเท่าเจอมาด้วยตัวเอง เสียใจเอง ผิดหวังเอง เจ็บปวดเอง และยืนได้ด้วยตัวเอง พร้อมด้วยอิโมจิน้ำตาไหลซึ่งก็ทำเอาหลายคนแห่เข้ามาโอบกอดสาวเป้ยด้วยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างไม่ขาดสายค่ะ เช่น สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณเป้ย กอดกอดค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่เป้ยผ่านเรื่องราวสุดเจ็บปวดไปให้ได้ และอีกมากมายหลากหลายความคิดเห็นเลยค่ะ